ในช่วงที่ผ่านมาโรงเรียนในสังกัดจังหวัดศรีสะเกษเราต้องเผชิญกับความท้าทายและความกังวลจากสถานการณ์รอบข้าง โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนชั้นม.6 ทุกวินาทีคือการตัดสินอนาคต เพื่อเตรียมความพร้อมของสุดท้ายสู่สนามสอบ TGAT และ TPAT สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จัดนำทัพติวเตอร์ชั้นนำส่งตรงความรู้สู่จังหวัดศรีสะเกษในชื่อโครงการ
OBEC On Tour
รินน้ำใจเติมความรู้สู่น้อง 4 จังหวัด เมื่อวันที่ 20-23 ตุลาคม 2568 ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
Ist sie niemals und du und du, ich weiß, du wirklich kaum mich ein. Und da was we sind vielleicht und du bist we sind vielleicht und du und du und du, ich bin mir für das Leben, du bist bei alles auszustehen und wir es we sind vielleicht und du und du und du, und ich immer diese Zeit, die seh ich schon mir reisen und dann muss ja so gereit und du und du und du, ich sag, ich weiß nicht zu weit, du wirst es dir nicht weißen, ich du mir diese Zeit.
ข้อที่มีการสร้างเครื่องมือแก้ปัญหา โดยการใช้ ไฮไลท์ตรงนี้ครับ Design Thinking 5 ขั้นตอน
Und du und du und du.
On Tour, on Tour, ich weiß, du wegkriegst kein nicht am. Und du bist nie basing wie Leid. Und du wirst nie
เรา อาจจะสูญเสียโอกาสในการเตรียมตัวที่จะสอบเข้ามหาลัยอะค่ะ ทั้งแบบว่าเราหยุดเรียนไปค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็ ทำให้เราสูญเสียเวลาที่เราจะเตรียมตัวค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันค่ะ ที่ เสียโอกาสเตรียมตัวตรงจุดนี้น้อยกว่าคนอื่น ค่ะ
สนุกมากค่ะกินอิ่มนอนหลับค่ะ
ใช่ครับ การใช้คำครับ
ใช้คำศัพท์แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็การแบบว่าคิดคำแบบตัด choice ออกอย่างนี้ครับ
เทคนิคต่างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนกันทรวิทยานะคะ วันนี้นะคะที่พวกเราได้มาเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับคำนามแล้วก็ suffix ค่ะ ส่วนหนูได้จดเยอะมากค่ะ ส่วนหนูได้ชีทค่ะ เล่มใหญ่มาก ได้เทคนิคในการทำข้อสอบค่ะ
สำหรับหนูได้รับมากเลยค่ะ เพราะว่า ได้เข้าใจถึงหลักการในการ โจทย์ตอบปัญหาอย่างมีเหตุผล แล้วก็การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลในการตอบ และก็ การเข้าอบรมในวันนี้นะคะ ก็จะได้ นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการสอบ TGAT TPAT เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีโครงการนี้พวกหนูก็คงพลาดไปหลายอย่างค่ะ ได้ความรู้ที่จะนำเอาไปสอบค่ะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ ที่จัดโครงการแบบนี้ขึ้นมาให้กับพวกเราค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะจากการติวก็คือ นักเรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปต่อยอดก็คือไปใช้ในการสอบนะคะ ในการสอบ ในคณะที่นักเรียน ลงสมัคร นะคะ ก็คือเป็น ใช่ TGAT ใช่ค่ะ ก็คือเป็นในส่วนก็คือมีประโยชน์นะคะสำหรับเด็ก ที่อยู่ชายขอบ ค่ะ
วันนี้เด็กๆนักเรียนเราได้รับประโยชน์จากการติว ซึ่งมีลูกๆนักเรียนของเราเข้ามาติวประมาณ 4,293 คนนะคะ นอกจากที่อยู่ใน onsite นะคะคือ 3,200 คน และออนไลน์ ลูกๆนักเรียนของเราก็ได้รับความรู้จากติวเตอร์ที่เป็นติวเตอร์ระดับชาติ เขาจะมีความสุข เขาจะมีความสนุก และเขาได้คิดไปด้วยเวลาที่ติวเตอร์ให้ความรู้นะคะ เด็กๆก็จะตื่นเต้น และมีความสุขและก็ได้ความรู้ในสิ่งที่ลูกๆเราจะไปเตรียมสอบ นะคะ ตรงนี้นะคะทั้ง TGAT TPAT นะคะตรงนี้ในการเตรียมพร้อมสำหรับเด็กนักเรียนชั้นม.6 ค่ะในการติวนะคะ OBEC On Tour ของสพม.ศรีสะเกษยโสธรเราก็ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วน หน่วยราชการทุกส่วนนะคะสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษนะคะและก็ภาคส่วนทางการศึกษาทุกภาคส่วนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะขอบคุณนะคะบุคลากรในครอบครัวสพม.ศรีสะเกษยโสธรตั้งแต่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตผู้อำนวยการกลุ่มและก็น้องๆบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรที่ร่วมด้วยช่วยกันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านเมตตาให้งบประมาณจัดสรรงบประมาณมาให้พวกเราในการที่จะใช้ในการ OBEC On Tour นะคะเพื่อลูกๆของเราได้เตรียมพร้อมใน TGAT TPAT ในครั้งนี้ค่ะ
Und du, ich was du Wirklichkeit nicht kann. Und du wirst nie sehen vielleicht. Und du wirst nie sehen vielleicht. Und du, ich
นี่คือการจุดประกายน้องๆม.6 ให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เดินลำพัง และการศึกษาที่ดีสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime.
ติวติดแกล้ม